สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ ขอเวลาทุกคนอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหา ID พร้อมเล่นนะครับป้ายเหลืองหรือว่า ID ตัวสวยๆนะครับขอแนะนำร้านนะครับ Sato Shop เลยนะครับจะมีทางด้าน ID ไก่ป้ายเหลืองนะครับ ID ป้ายเหลืองสวยๆก็คือจะมีตัวเทพๆด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ID ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับวิธีการใช้บริการนะครับให้ทุกคนนะครับสมัคร password อีเมลก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีส่วนใครที่มีก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับวิธีการสมัครง่ายมากเลยนะครับเป็น part บนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น part ล่าง อันนี้ก็คือยืนยัน part ล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น PIN 6 ตัวนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับหา ID สวยๆได้เลยนะครับอย่างอันนี้นะครับ ID ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับก็นี่เลยนี่นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าจะมีจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับเลือกอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าต้องการสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็ให้เติมเงินนะครับเข้าเว็บไปนะครับวิธีการเติมนะครับก็เติมได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอั่งเปานะครับหรือว่าจะโอนผ่านสลิปก็ทำได้นะครับรายละเอียดก็ตามขั้นตอนที่เขาได้สอนไว้เลยนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับร้าน Sato Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ก็เปิดมาที่หน้าล็อกอินนะครับเป็นตารางกบ 9 ดาวนะครับ ID หลักของผมนะครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอีก 1 ตัว เนื้อหาหลักของเราในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องกบ 9 ดาวเนี่ยเอาไปทำอะไรกันดีนะครับสำหรับนะครับคนที่เพิ่งมาเล่นนะครับหรือเล่นนานแล้วนะครับแต่ได้กบ 9 ดาวมาเนี่ยไม่รู้จะไปทำอะไรดียัดตัวไหนดีนะครับเพื่อให้ ID เราเนี่ยมันเติบโตได้ง่ายมากขึ้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เบื้องต้นแล้วกันนะครับก็ ID หลักนะครับเพิ่งล็อกอินวันนี้เลยนะครับได้กบ 9 ดาวมานะครับใครนะครับที่ล็อกอินไวเนี่ยน่าจะได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันที่ 19 นะครับผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับอันนี้เป็น ID หลักของผมเลยนะครับที่ผมนะครับออกมาทำคลิปนี้นะครับก็เพราะว่า ID หลักของผมเนี่ยได้ทำการปั้นนะครับ Ranger 9 ดาว max มาด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับถ้าเป็น ID ที่เขาเติมมาเยอะหรือคนที่เขาเติมแน่นๆเนี่ยเขาอาจจะมองว่ามันเฉยๆใช่ไหมแต่อย่างตัวผมเองเนี่ยเป็นสายที่เล่นแบบไม่ได้เติมหนักแล้วเราอยากจะปั้นตัวละครที่มันใช้งานได้จริงนะครับทำให้ ID เรามันเล่นใน PVP เนี่ยในลีกสูงๆได้นะครับ ID เรามันเติบโตขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับในการปั้นตัวขึ้น 9 ดาวนะครับ9ดาว max เนี่ยหรือการนะครับที่เราจะใช้กบ 9 ดาวเนี่ยเราจะต้องบริหารกบยังไงนะครับหรือว่าได้มายัดเลยนะครับหรือว่าต้องเก็บก่อนแล้วค่อยยัดนะครับเบื้องต้นเลยนะครับ ID เนี่ยผมมีความผิดพลาดถามว่าผิดพลาดเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับแต่ก็มีความผิดพลาดอยู่ตรงที่ผมเนี่ยดันเน้นนะครับปั้น collabo เยอะไปหน่อยนะครับ9ดาวนะครับปั้นไป3ตัวนะครับแล้วปั้นทางด้านแสงมืดมาตัวเดียวนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการปั้น Ranger ขึ้น9ดาว max เนี่ยสำหรับคนที่ไม่จริงจังเนี่ยจะปั้นตัวอะไรก็ปั้นได้นะครับแต่ถ้า ผมย้อนนึกตัวผมเองเนี่ยถ้าผมเลือกปั้นได้เนี่ยผมมาปั้นแบบอ่ะพวกแสงมืดดีกว่าเอากบ9ดาวเนี่ยมายัดแสงมืดดีกว่าทำไมนะครับผมถึงแนะนำว่าให้เอากบ9ดาวมายัดแสงมืดนะครับเพราะว่าแสงมืดเนี่ยตัวละครเนี่ยค่อนข้างมีความเก่งนะครับแสงมืดเนี่ยที่มันเก่งเพราะว่า1เลยครับ combo ดีนะครับลองสังเกตแบบพวกลีก top ตำนานบนๆได้เลยนะครับที่เขาเวลาเขาจะปั้นกันเนี่ยถามว่าในเนี่ยมันมี collabo ไหมมันมีนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยพวกตัวละครเนี่ยพวกแสงมืดอะไรพวกเนี้ยมันจะอยู่นานแล้วมันจะเล่นได้ดีไม่ว่าจะเป็นทางด้าน combo นะครับหรือว่าเป็นทางด้าน skill ของตัวละครนะครับอย่างบราวยมทูตเนี่ย skill ตัวละครอาจจะไม่ใช่ meta ปัจจุบันตัวหนืด5วินะครับแต่เขามีทางด้าน ตัว skill นะครับที่ดูดีนะครับมีสร้างความเสียหายใบนะครับแล้วก็อา summon นะครับถือว่าเป็น skill ที่ดีเลยนะครับลองสังเกตดูนะว่าตัวละครแสงมืดเนี่ยจะอยู่ติดนะครับ top ตำนานเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเวลาทำ9ดาว max เนี่ยตัวแสงมืดเนี่ยมันจะเห็นผลเลยนะครับไม่ทาง combo ก็ทาง skill อย่างบาวร็อกก็ไม่เป็น combo ครับบาวร็อก skill นะครับ skill แบบเห็นได้ชัดนะครับส่วนตัวละครนะครับธรรมดานะครับน้ำไม้ไฟเนี่ยถามว่ามันมีไหมพวกตัว collabo เก่งๆนะครับมันมีนะครับแต่มันน้อยบางตัวอยู่ได้ก็โดน nerf เปราะเล่นไม่ได้นะครับแต่แสงมืดเนี่ยเขามีการปรับ buff ขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเป็น ranger ของตัวเกมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น combo นี้ buff ขึ้นมา combo อยู่5วิ buff ขึ้นมานะครับ combo แร่พัน buff ขึ้นมา combo แร่หนืดนะครับชิงแร่นะครับ buff ขึ้นมามันก็ทำให้เราหยิบจับแสงมืดมาได้เรื่อยๆนะครับลองสังเกตดูครับบาวร็อกมากี่ปีละนะครับ2ปีก็ยังอยู่นะครับบาวร็อกบราวมายากลนะฮะตัวละครตั้งแต่ครบรอบ7ปีนี่ก็10ปีละ2ปีกว่าๆแล้วนะครับก็ ยังอยู่ใช้งานได้ณปัจจุบันนะครับถือว่าแสงมืดเนี่ยถ้านับการปั้นจริงๆแสงมืดอยู่นานนะครับส่วนตัว collabo เนี่ยตามชอบนะครับแต่ผมเนี่ยตอนนั้นก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าผมก็ปั้น collabo เพราะผมชอบตอนนั้นผมเนี่ยชอบบากิมากตอนมาเล่นแรกๆตอนนั้นเนี่ยอะไรก็บากิบากิ9ดาว max เลยนะครับแล้วต่อจากบากิเสร็จนะครับก็มาทางด้านนี่ฮะล็อกเพราะว่าตอนนั้นเริ่มเล่นเกมเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยต้องทำนะตัวเนี้ยมันเป็นตัวโหดก็ทำตัวเนี้ย max เป็นตัวที่2เลยนะครับหลังจากทำตัวเนี้ย max เป็นตัวที่2ไปนะครับก็มาเป็นรอบของเอเลนนะครับเมื่อปีที่แล้วเดือนธันวา ที่ผมตัดสินใจเนี่ยทำเอเลน9ดาว max เนี่ย1เลยนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยมันมีความสามารถหยุด5วินาทีเห็นไหมคือ skill เขาก็ดีนะตอนนั้นมันเป็นกระโดดไปกระตืบข้างหลังนะกระโดดไปกระทืบข้างหลังนั่นแหละแล้วความสามารถเขาดีด้วยนะครับเป็นหยุด5วิแต่ทีมผมเนี่ยไม่ได้เล่นตัวหนืดเลยนะครับเล่นแค่หยุด5วิมันอาจจะดึงประสิทธิภาพของหยุด5วิกับ combo ตัวหนืดไม่ดีไงถ้าเล่นหยุด5วิบวก combo ตัวหนืดอันเนี้ยมันจะดึงประสิทธิภาพทีมได้ดีกว่าแต่อันนี้อ่ะผมปั้นมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเปิดได้เอเลนมา3ตัวนะ ID เนี่ย ได้เอเลนมา 3 ตัวนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นปั้นตัวธรรมดาเนี่ยขึ้นมาเป็น 9 ดาวอีก2ตัว แล้วเอากบยัดเพิ่มไป ผมก็เลยทำเป็น 9 ดาว max ไปม็อบก็เหมือนกันนะม็อบก็น่าจะเปิดได้มาประมาณ 3 ตัว ล่างเนี่ยเปิดชิงโอได้มา 3 ตัว เอากบฟ้ายัดเข้าไป แล้วก็เสียกบ 9 ดาวอีก 2 ตัวเนี่ยที่เติมหรือเก็บได้เนี่ยยัดเข้าไปเลยเป็น 9 ดาว max นะฮะก็เสียดายอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยผมน่าจะทนเล่น 170 ไปก่อนไหมอาจจะเล่น 160 ไปก่อนนะครับเพราะว่า 9 ดาวเนี่ย9 ดาวเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบไปถ้าเราไม่พร้อมจริงๆ เราก็เล่นเป็นทางด้านเวล 160 ก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเล่น 9 ดาว แต่ถามว่าเล่นร่าง 9 ดาวดีกว่าไหมเล่นร่าง 9 ดาวเนี่ยมันดีกว่านะครับเพราะว่า Ranger เนี่ยเขามีสถานะค่อนข้างดีปล่อยตัวไว Ranger max ใช่ไหมมันก็จะทำให้ทำ combo ดีขึ้นนะครับ Ranger damage แรงขึ้นอึดขึ้น skill ดีขึ้นนะครับแต่ 160 เล่นได้นะครับแต่ก็ต้องพึ่งเกียร์อ่ะก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าเราทำไปแล้วเราได้เล่นไหมได้เล่นนะครับแต่มันอาจจะดึงประสิทธิภาพได้ไม่สุด ถ้าผมเนี่ยเลือกที่จะเอากบเนี่ยที่ผมเอาไปยัดพวกตัวโคลโวเนี่ยไปใส่อย่างเช่นตัวแบบ ตัวบราวอาดูวิทอย่างเงี้ยที่ผมอาจจะทำเป็น 9 ดาว max มาเล่นนะ อันนี้คือผมเทียบนะ ถ้าผมไปเอาไปยัดโคลโวมายัดตัวนี้ max ก็น่าจะได้เล่นไปทาง combo ตัวหนึ่งบวกจุด5วินาที แต่เอเลนเราก็ไม่สุดถูกไหมมันแล้วแต่คนชอบด้วยมาปั้นตัวนี้ 9 ดาว max ไหมนะครับหรือว่าเก็บมาอนาคตนะฮะปั้นไกลทอง 9 ดาว max นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับ ID ผมนะมีกบ 9 ดาวด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวแล้วนะครับมีกบ 9 ดาวด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวแล้วนะครับอันนี้อาจจะเห็นแค่ตัวเดียวนะครับแต่มันอยู่ในกล่องจดหมายยังไม่ได้ไปรับเดี๋ยวไปรับมาให้ดูนี่ครับเป็นกบ 9 ดาวอีก 1 ตัวอนาคตก็หากบ 9 ดาวอีก 2 ตัว จะทำการเปิดก็ได้หรือเติมแพ็คนะฮะหรือว่าจะรอเกมแจกอีกครบรอบ 10 ปีอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งไหมอันนี้เดี๋ยวมารอลุ้นดูนะครับสำหรับกบ 9 ดาวณตอนเนี้ยผมมี 2 ตัวแล้วนะครับสำหรับเรื่องกบ 9 ดาวเนี่ยสำหรับมือใหม่นะถามว่าเราเนี่ยมีตัว 160 แบบเนี้ยเราเอากบเนี่ยยัดไปเลยดีไหมเนี่ยสมมุติว่ามี 160 แบบเนี้ยเราจะเอาแบบยัดเนี่ยเวลแบบเนี้ยเวล1เพราะว่า 9 ดาวเนี่ยมันอย่าง Ranger 9 ดาวนะครับถ้าจะยัด max เนี่ยมันจะใช้กบเนี่ยทั้งหมด 4 ตัวนะครับมันจะได้ 2 วิธีก็คือใช้กบกับใช้ตัว Ranger เดียวกันทำ max ขึ้นมาเป็นร่าง 9 ดาวแล้วก็ยัดรวมกันไป อันนี้คือวิธี แต่วิธีการใช้กบเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าการที่เราจะยัดเพิ่มไปทีละตัวเนี่ยถ้าเราไม่ได้เหลือจริงๆนะผมไม่ค่อยแนะนำผมอยากจะให้เก็บให้ครบ 4 ตัวก่อนนะครับก็คือ เบื้องต้นนะครับใน ID เราเนี่ยควรเก็บนะครับกบเนี่ย9ดาวนะครับให้ครบนะฮะ4ตัวก่อนนะครับพอเราเก็บครบ 4 ตัวแล้วนะครับแล้วเราค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งว่า ID เราเนี่ยตัวไหนที่มันยังเก่งนะตอนนั้นนะฮะสมมติว่าผมเนี่ยอีกประมาณ 3 เดือนเนี่ยผมเก็บกบ 9 ดาวครบ 4 ตัวพอดีนะครับแล้วผมก็จะมาเลือกดูแล้วว่า ID ผมเนี่ยตัวละครไหนเนี่ยที่มันปั้น 9 ดาวแล้วคุ้มที่สุดใช้ดีที่สุดนะครับผมก็จะไปปั้นตอนนั้นนะครับถามว่าเอ้ยผมเล่นไม่เป็นไงผมไม่รู้นะครับก็ต้องใช้วิธีการ ดูนะครับช่องทางอื่นๆนะพวก YouTube พวกอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาแนะนำว่าตัวละครนี้ดีไม่ดีเราก็ไปดูว่ามันดีจริงไหมนะครับไปลองดูช่องนู้นช่องนี้นะครับดู PVP ดูการรีวิวต่างๆแล้วก็มาเทียบดูว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยอย่างอีกประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยผมเปิดได้ตัว ครบรอบ 10 ปี เป็นตัวแสงใหม่เป็นตัว damage ด้วย แล้วผมมีกบ 9 ดาว 4 ตัวพอดีผมปั้น max เลยนะครับ แล้วเวลาเอาไปเล่นนะครับ มันก็จะทำให้ ID เราเนี่ยมันเติบโตขึ้นใน PVP มันก็ตีคนอื่นชนะง่ายขึ้นได้ ruby ต่อลีกเยอะขึ้น หลังจากนั้นเราเก็บกบมาอีกเก็บกบมาอีกก็ไปปั้นตัวถัดไปเรื่อยๆไปแบบนี้ มันก็จะเป็น step step ไปนะครับในการใช้กบนะครับ เบื้องต้นนะครับการใช้กบส่วนตัวผมแนะนำให้เก็บครบ 4 ตัวก่อนนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเล่นจริง ๆ ก็สามารถยัดบวก1บวก2บวก3บวก4 ไปแบบทีละ 1 ตัวก็ได้ แต่ในมุมผมผมมองว่าถ้าเล่น 9 ดาวก็เล่น 160 ไปก่อน เพราะว่าผมไม่ค่อยเชียร์ให้ขึ้น 9 ดาวเท่าไหร่ ผมจะค่อนข้างเชียร์ให้เล่น hyper max ไปก่อน นอกจากว่าตัวนั้นเนี่ย ขึ้น 9 ดาวดีนะครับ อย่างเช่นตัวบราวอดูบิทนะฮะบราวอดูบิทเนี่ยผมไม่เชียร์ให้เล่น hyper max เพราะว่าส่วนตัวเวลาคนมาถามผมว่าขึ้น 9 ดาวดีไหมขึ้น 9 ดาวดีไหม ผมจะตอบหลาย ๆ คนเลยว่าไม่แนะนำให้ขึ้นให้เล่น hyper max ไปก่อนเพราะอะไรครับ ขึ้น 9 ดาวแร่ธาตุเยอะนะครับแล้ว Ranger มันปล่อยตัวช้าไปประมาณแป๊บหนึ่งถามว่ามันมีผลไหมนะครับถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเนี่ยมันไม่มีผล แต่ผมมองว่าถ้าแร่ธาตุเพิ่มขึ้นมาแล้วเราไม่มีเกียร์ลดแร่เนี่ยไป support เนี่ยมันจะทำให้มันเป็นตัวกินแร่และณปัจจุบันเนี่ยทาง combo แร่พันเนี่ยกับแร่ไอทาง combo แร่พันเนี่ยมันยังเป็น combo ที่มันยังป่วนอยู่สำหรับ ID ที่ไม่มีเกียร์ลดแร่ดีๆ ก็จะเจอปัญหานี้กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอดูบิทเนี่ยแร่ธาตุเขาค่อนข้างน้อยนะแล้วพอขึ้น 9 ดาวเนี่ยเขาดีมากเลยนะครับ เป็นร่างคนบวกนะร่างคนพัดนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้าน combo ตัวหนืดนะครับที่ เบื้องต้นตัวละครดีแร่น้อยนะครับความสามารถ 9 ดาวดีตัวเนี้ยขึ้นคุ้มนะครับ แล้วพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยฟาลงไอ้ตรงเนี้ยเขา100%โอกาสติด 100%เลยนะครับ ถ้าเป็นร่าง hyper โอกาสติดมันไม่ถึง 100%มันน้อยนะครับ มันแล้วแต่ตัวไปอันนี้ต้องเจาะไปนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ การปั้นขึ้นเป็น 9 ดาวนะครับ ขอให้เก็บกบให้ครบ 4 ตัวก่อนนะครับ อดใจไว้ก่อนไม่ต้องรีบยัด เอาให้ครบ 4 ตัวก่อนค่อยยัดนะครับ ID เราจะเติบโตแน่นอนนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลย ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ